กระชายขาวส่วนที่ใช้ประโยชน์จะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินที่เรียกว่าเหง้า ในเหง้ากระชายขาวจะมีตัวน้ำมันหอมระเหย แล้วก็กระชายขาวจะมีคุณสมบัติร้อน เวลาเรารับประทานเข้าไปมันจะรู้สึกร้อนๆ ตัวสารสกัดในกระชายขาวจะมีคุณสมบัติที่ช่วยเขาเรียกว่าขับลมในกระเพาะ เวลาเรากินอาหารใหม่ๆ หรืออะไรต่างๆที่ท้องอืดท้องเฟ้อตัวกระชายขาวจะช่วยขับลมตรงนั้น แล้วก็จะมีคุณสมบัติทางด้านลดการอักเสบที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือด นอกจากนั้นอาจจะมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ก็ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทย์ได้ทำการทดลองว่ากระชายขาวสามารถมีคุณสมบัติยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า ในหลอดทดลอง โดยที่สารที่ตัวที่ออกฤทธิ์หรือสารที่เป็นกลไกสำคัญในการต้านโควิด สิบเก้า มีอยู่ด้วยกันสองตัว ตัวแรกก็คือแพนดูลาทิน เอ และอีกตัวหนึ่งก็คือพินอสโตบิน เวลาควบคุมคุณภาพตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวสารสกัดกระชายขาวก็จะเอาสองตัวเป็นตัวควบคุมคุณภาพ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดกระชายขาวเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด